ครัวซองกรอบกำลังฮิต มีครัวซองป้ายเหลืองอยู่พอดีต้องลองซะหน่อย รีดให้แบนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นำตัวครัวซองไปนึ่งหรือไปเข้าไมโครเวฟสักครู่ให้นิ่มลงค่อยเอามารีดก็ได้นะคะ ทาเนยจืดหรือเนยเค็มที่ผิวด้านบนทั้งสองด้าน คลุกกับน้ำตาลทราย ถ้าใครชอบน้ำตาลน้อยกว่านี้ใช้วิธีการทาเนยแล้วค่อยโรยน้ำตาลก็ได้ หรือใช้วิธีการผสมน้ำตาลลงไปในเนยแล้วค่อยเอามาทาบนผิวของครัวซองก็ได้ ลองปรับดูนะคะ ต้นฉบับป้าดูมาจากในแอปแดงของต่างประเทศนะ ทาเนยโรยน้ำตาลเสร็จแล้ววางบนกระทะก้นแบน วางกระดาษไขสำหรับรองอบทับ แล้วเอากระทะใส่น้ำให้หนักๆวางทับด้านบนไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อนให้ความร้อนไปเรื่อยๆ
ใช้
จนกระทั่งน้ำตาลฝั่งที่นาบกับกระทะละลายและเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลไหม้ ยกกระทะขึ้นพลิกกลับด้าน วางทุกอย่างทับเหมือนเดิม ให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้สีที่ต้องการ พักทิ้งไว้ให้เย็นบนตะแกรงก่อนกิน ตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบ แนะนำให้กินเลยนะคะ ไม่เก็บข้ามวันข้ามคืน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อร่อยไม่กรอบ ถ้าจะใช้เครื่องทำวาฟเฟิลมันจะกลายเป็นคอฟเฟิลนะคะ ความกรอบจะไม่เท่ากับการไปนาบบนกระทะแล้วทับให้แบน ที่เขาทำขายกันจริงๆ เข้าใจว่าน่าจะต้องรีดแป้งให้แบนแล้วค่อยเอาไปอบนะคะ ไม่ใช่อบเสร็จแล้วค่อยมานาบกับกระทะแบบนี้